สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับครูอิฐอีกนะคะ อิสรีอนักพัชรินทร์ ค่ะ เรามาเรียน วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะคะ ค่ะครูอิฐจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนการนับจำนวนตัวเลขแล้วก็เรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากค่ะ เด็กๆคะ ตอนนี้นะคะ เราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์อะไรที่จะมาโรงเรียนหรือยังคะ เด็กๆเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงวันเปิดเทอมนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเอาของใช้ส่วนตัวมาโรงเรียนนะคะ กระบอกน้ำหรือขวดน้ำ แล้วก็แก้วแปรงฟัน รวมทั้งช้อนที่จะนำมาโรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องการนับจำนวนกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทบทวนจากเลขศูนย์กันก่อนเลยนะคะ เลขศูนย์ อ่า เลขศูนย์ ศูนย์แปลว่าไม่มีใช่ไหมคะ นับจำนวนภาพ พื้นที่ก็จะว่างเปล่าไม่มีรูป อ่า เด็กๆดูเลขศูนย์นะคะ อ่า แล้วเราดูนะคะว่าศูนย์เขียนยังไงทบทวนไปในตัว ศูนย์เขียนจากซ้ายใช่ไหมคะ ลงมาแล้วก็วนไปทางขวาขึ้นไปหา ข้างบนตรงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง อ่า ครูอิฐมี อ่า กล่องดินสอ หนึ่ง หนึ่งอัน เห็นไหมคะ นับได้หนึ่ง อ่า เด็กๆนับไปพร้อมกับครูอิฐเลยนะคะ เป็นการทบทวนตัวเลขและการนับจำนวนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสอง ถูกต้องค่ะ เลขสองนะคะ นับจำนวนครูอิฐมี ขนมปังสองชิ้น นับสิคะ หนึ่ง สอง อ่า เท่ากับเลขสองใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เลขสาม อ่า เลขสามใช่ไหมคะ ครูอิดมีดินสออยู่ หนึ่ง สอง สาม สามแท่ง อ่า เด็กๆลองนับดูสิคะว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวครูอิดช่วยนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เด็กๆเริ่มแม่นยำแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป เลขอะไรคะ เด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลขสี่ อ่า ครูอิดมีแก้วน้ำอยู่ในห้องของเราอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบเท่ากับเลขสี่ใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไป เลขห้าค่ะ เลขห้า อ่า เลขห้านะคะ อ่า ครูอิดมีแปรงสีฟันนะคะ อยู่ห้าอัน ไหนเด็กๆช่วยครูอิดนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ครบแล้วใช่ไหมคะ เท่ากับเลขห้า ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อไปเลขอะไรคะ หัวอยู่ข้างล่าง เลขอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เลขหก เลขหกนะคะ อ่า ในห้องของครูอิดนะคะ มีกระเป๋านักเรียนอยู่ทั้งหมด หกใบ ไหนลองนับสิคะ นับพร้อมๆกันกับครูอิดนะคะ เด็กๆ มาช่วยครูอิดนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ครบแล้วใช่ไหมคะ เท่ากับเลขหก อ่า ต่อไปเลขอะไรคะ อ่า ที่มันลากไปแล้วก็ลงมา ใช่แล้วค่ะ เลขเจ็ด อ่า เลขเจ็ดใช่ไหมคะ ครูอิดเห็นนะคะ เห็นในห้องนั้น เอ่อ ในห้องเรียนเนี่ย มีนะคะ มียางลบอยู่เจ็ดก้อน ไหนเด็กๆช่วยครูอิดนับสิคะ ว่าใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบหรือยังคะ อ่า เด็กๆเริ่มแม่นยำแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ เจ็ด ค่ะ เท่ากับเลขเจ็ดนะคะ ต่อไปเลขอะไรเอ่ย กลมๆติดกันเหมือนแว่นตาเลย ใช่แล้วค่ะ เลขแปด เลขแปดใช่ไหมคะ อ่ะ ครูอิดนะคะ มี สีนะคะ มีสีอยู่ทั้งหมด ที่อยู่บนโต๊ะครูอิดนะคะ แปดแท่ง เด็กๆช่วยนับซิว่าใช่หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ครบหรือยังคะ เท่ากับเลขแปด ค่ะ อ่ะ อันนี้เลขอะไรเอ่ยเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ เลขเก้า หัวอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เลขเก้า อ่ะ ครูอิดนะคะ มี อ่า มี ยางลบ นะคะ ยังมียางลบเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ดูนะคะ เด็กๆดูยางลบนะคะ ยางลบอีก อีกโต๊ะหนึ่งตรงข้างหลังนะคะ ตรงข้างหลังในห้องเรียนนะคะ อีกเก้าก้อนเด็กๆช่วยวินนับหน่อยสิคะ เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เท่ากับเลขเก้า เด็กๆนับจำนวนได้แล้วนะคะ เด็กๆแม่นยำแล้ว ทีนี้ต่อไปเด็กๆจะบวกเลขได้นะคะ
ต่อไปนะคะ เลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หนึ่งกับศูนย์ก็คือเลขสิบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมานับกล่องนมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ครบไหมคะ เลขสิบค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ อ่า เด็กๆทุกคนเนี่ยต้องเริ่มที่จะเก่งแล้วก็ ทำได้แล้วใช่ไหมคะครูอิดว่าทุกคนทำได้แน่ๆเลย ทีนี้ครูอิดมีโจทย์ให้มานะคะครูอิดจะให้โจทย์เรียงลำดับเลขน้อยไปหามากมาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆลองทำนะคะ ทำไปพร้อมกับครูอิดก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูอิดจะให้เด็กๆนะคะ ดูตัวเลขที่ครูอิดให้มาเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องนับ เลขศูนย์นะคะ ศูนย์ถึงเก้าก่อนนะคะ เมื่อเรานับศูนย์ถึงเก้าเสร็จแล้ว อ่า โจทย์ที่วิทย์ให้มามีทั้งหมด สามตัวนะคะ เด็กๆดูนะคะ เลขศูนย์เห็นไหมคะ เลขสี่ อ่า เลขสาม อ่าเด็กๆดูสิคะว่าเลขไหน ควรเรียงมาก่อนคะ ระหว่างศูนย์ สี่แล้วก็สามอันไหนที่มีค่าน้อยที่สุดคะ มองที่ด้านบนนะคะ อ่าวิธีนะคะวิธีในการทำนะคะก็คือเราจะต้องเทียบตัวเลขด้านบนก่อนเห็นไหมคะเด็กๆเห็นเราเห็นเลขแรกเลยคือเลขอะไรคะศูนย์ อ่าเราเห็นเลขศูนย์ปั๊บเรากากบาททับเลยทับโจทย์เลยแล้วเราก็เอามาเลขศูนย์ ดึงลงมาแล้วก็เขียนเลขศูนย์เป็นตัวแรกเลยที่เราจะเรียงค่ะ ต่อไป เด็กๆดูสี่กับสามอันไหนน้อยกว่าคะ อ่า เลขมองขึ้นไปข้างบนนะคะเด็กๆยังยังไม่เป็นไรนะคะเด็กๆดูดูแล้วก็ทำไปพร้อมกับผู้หญิงนะคะ เราดูจากเลขศูนย์ใช่ไหมคะตัวแรกต่อไปหนึ่ง แล้วก็อะไรคะสองอ่าสองไม่มี สามอ่าสามตัวสุดท้ายมีเอาเลขสามนะคะกากบาทก่อนแล้วก็ดึงลงมาเขียนต่อจากศูนย์เลยค่ะ อันนี้เหลือตัวสุดท้ายนะคะเราก็มองไปที่ข้างบนค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็ดูเมื่อกี้นี้เรานับได้ถึงสามใช่ไหมคะ สามมองไปที่ข้างบนที่ครูให้มาสามแล้วอะไรคะ ถูกต้องค่ะสี่ อ่ากากบาททับก่อนที่โจทย์ที่ครูให้มานะคะ แล้วก็ดึงเลขสี่มาต่อเลขสามเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าโจทย์ข้อแรกทำเสร็จแล้วนะคะเราจะได้เลขน้อยไปหามากคือศูนย์ สามแล้วก็สี่ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวไปทำอีกข้อหนึ่งเลยนะคะเด็กๆ
อ่าเด็กๆก้อนนี้นะคะมีเลขสาม หนึ่ง สอง เด็กๆว่าเลขไหนคะน้อยที่สุด อ่าวิธีมองเทียบข้างบนนะคะเลขศูนย์ มีไหมคะไม่มีข้ามไป เลขหนึ่งมีใช่ไหมคะกากบาททับเลขหนึ่งเลยค่ะแล้วเอามาเติมที่ช่องแรกเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ดูสิคะว่าต่อจากเลขหนึ่งคือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเลขสองมีใช่ไหมคะเอามาเติมต่อจากเลขหนึ่งเลยค่ะแล้วกากบาทเลขสองข้างบนทิ้งเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะต่อจากเลขสองคือเลขอะไรคะเลขสามอ่าตัวสุดท้ายตัวเดียวยังไงก็ใช่นะคะเอาลงมาเติมเลยค่ะแล้วอย่าลืมกากบาทเลขสามทิ้งเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆทำได้แล้วนะคะค่ะวันนี้ครูอิฐขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ